บ้านเดี่ยวโมเดิร์นพูลวิลล่าแต่ด้านในตกแต่งด้วยความมินิมอลมูจิ ขนาด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ หน้าบ้านเป็นโรงจอดรถ มีสระว่ายน้ำให้ว่ายได้ทั้งครอบครัว เข้ามาในบ้านโซนแรกเลยจะเป็นโซนทานข้าว มีโต๊ะทานข้าวไว้ให้และ built-in counter ไว้สำหรับจัดเตรียมอาหาร ตรงเข้ามาจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นดูโล่งกว้างด้วยเพดานแบบ double space หลังบ้านจะจัดเป็นสวนอีกหนึ่งจุดมีเก้าอี้ชิงช้าให้ด้วย ไปดูห้องครัวกันค่ะ built-in counter ไว้ให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่ง ห้องนอนแรกชั้น 1 จัดเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้พร้อมใช้งาน แถมยังมีห้องน้ำในตัว ไปที่ชั้น 2 ห้องแรกจะคล้ายกับห้องด้านล่างเลย แต่จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าติดผนังและก็มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ห้องนอนถัดไปค่ะ ดีไซน์ได้เรียบง่ายและน่ารักไม่แพ้กัน และห้องน้ำในตัวอีกด้วย ห้องนอน master bedroom บอกเลยว่าต้องถูกใจสายมินิมอลมาก ๆ ในห้องนี้ยังมี walk-in closet และห้องน้ำในห้องนี้มีซิงค์ล้างหน้าแยกให้ 2 ซิงค์และมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย บ้านหลังนี้ราคา 15.9 ล้านบาท พร้อมของแถมอีกเพียบ ถ้าสนใจติดต่อมาที่DoBaan Property ได้ทุกช่องทางค่ะ